วันนี้เราก็สิมา ท่า สัมภาษณ์น้องฮักแพงนะครับ ว่า เป็นจั่งใดนะครับ อันนี้น้องก็เปลี่ยนชุดอยู่นะครับผมนี่อยู่นี่ นะครับบอสโจก็รอ
เจ้าไปเป็นผู้กับคนข้างบ้านบ่บอกอยู่นี่
แม่มึงไปเซิร์งกับคนข้างบ้านกูบ่ได้เซิร์งแม่มึงเข้าใจบ่
อิหยังก็พออิหยังก็แม่
บ่มีหยังดอกพอ
<laughs>
คันได้เว้าคันได้บายเฮานี่คิดหนึ่งเด้
เอ้มาแล้ว มาแล้วนะครับ
วงแดงไง นี่ตายแล้วบัดนี้ ผู้ใดสิแบกมาซะเด้
โอ้ยว่าไปซื้อนี่ล่ะนี่ก็ได้
ได้อีหลีซะเนาะ
มาแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า นี่นะครับ เดี๋ยวเอ้า <laughs> แบบได้นี่
ให้เจ้าท่ายเหรอที่แรกว่าสิกลับแล้ว
เอา กลับจั่งใดเรามีนัดอยู่ นะครับ ตอนนี้นะครับแดนเซอร์ก็
เขาเจ้าบ่ซุ่มอิหยัง เงินออก เอาบ่
เงินดอกเงินแดนเซอร์ไง
ข่อยบ่รู้เรื่องนี่นี่ว่าอยู่
อืม
เป็นแบบจังไหน
บ่รู้คือกัน
เป็นแต่ยังไง
เราต้องรอลุ้นอีกไง
ข่อยสิติดลบหรือเปล่าอะเพราะว่าข่อยลา6
อ้าว
กลับยังไงครับ
มื้อเลยเด้ กลับบ้าน
ก็สิบ่
ครับพี่แอดมิน
6 มื้อ เอ้า
ประมาณนี้เห็นอยู่เด้ได้อีหยัง
ดีจ้า
เออไม่เห็นกันนานเลย
อันนี้นิดเดียวเด้อเนี่ยเครื่องนึงมั้ง
ไม่เจอนานเลย
โอ้ยว่าสิสัมภาษณ์เอื้อยเพิ่นเป็นจั่งใด
วันนี้หมานไหม
ไม่เจอนานคิดถึงไหม
คิดถึง
เป็นยังไงจ๊ะน้องฮักแพง
โอ้ยจิไปเอาเงินมาแต่ไสค่ะ
หนูไปรถบัสหรือว่าหนูมารถกับใคร
อืม
อ๋อนั่งรถกับพี่แอดมิน
อ๋อ
อ๋อนั่งรถได้ไหม
มากับ แอดมินนะครับ
อันไหนก่อน
มันละเมื่อหรอบ่
ไผเนาะ
ผู้ใดถ่ายรูปอ๋อพี่ออสเหรอ
ให้ถ่ายรูป
ผู้ใดถ่ายรูป
พี่ออสหรือ
พี่ออสไปแล้วเดินไปแล้วนะ
พี่ออสหรือพี่อันนั้น
พี่ออสเลาขับรถมาเองแม่นบ่
พี่ออสหรือแบงค์ร้อย
แมน
พี่ออสไปแล้วมั้ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องฮักแพงค่ะ
เอา
โมแมนแล้วล่ะ
พ่อออกมาเองเนี่ย
มันบอ
ดังเหมือนกันเลย
ฮะ
ฮะ อ๋อ
แมนจ้า
มันออกคอยหลาย
เขาพูดอมวนแน่
ฮะ
ลูกเขาพูดอมวน
ไว้สิปลูกเปียคือมึงเนาะ
เออ
อีรีบอย
อะไรก่อน
อีรีบอก
อือ ไว้สิปลูกเปีย
ป่านนี้เราบนได้แค่หมูมา เป็นตะเกียวฮักแต่
ใหม่เลยนะนี่
ทำการดึงแคนหมอเลยครับ <laughs> ดึงแคนหมอ
ไปล่ะ
นี่ครับสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะครับผม
ฮะมันกรอบดีแท้
เดี๋ยวยังมาพึ่งทอด
แคบหมู ระยองมันช้างเสียบเด้อ
ทำมาโฟกล้นวน
แคบหมูบ่น่าจะลดหุ่นนะแม่ แคบหมู
เออก็เป็นไรอ่ะ
มีแต่มัน
เอาไปยัง
บ่กิน
เอาไปทุ่มเหรอ
เบิ่งซื่อ
พ่อกลับหรือยัง พ่อจะเอาของ
ๆนี่ครับ ขึ้นแดนเซอร์ออกนะครับผม นี่ครับ วินาทีลุ้นระทึกว่าพี่จังจะโดนหักเท่าไหร่นะครับ
ไม่โดนค่ะ หรือเปล่า
<laughs> เอาคือมีคำว่าหรือเปล่าครับ
คิดว่าน่าจะ
เอา
บ่โดนหรอก
50ไป
200
<laughs> เอาแบบว่าก็ให้ต่ำเลยเด้
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับบรรยากาศนะครับผม การแจกเงินเขาก็แจกกันแนวนี้นะครับผม
นั่นในฮอดซื้อเจ้าแต่
เฮ้ย ไอเป็นแดนเซอร์ป่ะ
แมน
ฟอได้เต็มปากเลย
ผมดูแลเลย
โอ้ยปีนโลก จากตกนรก มึงจบอีดี
ทีมดี
ยายแม็ก ดินนะนี่ หยุดรู้จักดินเปล่า
กระปันไม่มึง
มาดิ
นั่ง
เดี๋ยวก็ลบหน้าแล้ว
ประชุมทำอะไรนะครับ ประชุมยังก็คือแจกเงินครับผมแจกเงินค่าตัวนะครับ สำหรับแดนเซอร์นะครับนี่นั่งตาเป็นตัว
กิน
เอ้า
ไม่ถ้ามากินนั่นไปหยอกกันดีจริงเลย พี่บอนไปไหน ไปยืนใกล้ๆจริง
ก็ไม่กินบอกโซมนะ
เอามา
เราบอก
โอ้ย ปฏิกามา
ซื้อเข้าหรอซื้อเข้าไป
ย่าง บ่มีหรอก
ว่าแต่คิดอยากจะทายไหมครับ เขามีอาจจะกินแล้ว เพื่อนมาไปยี่สิบเขาเข้าในสู่ว่าสัตว์
สู้แบบได้พอ อันสะ สะ สะน้ำ เออ สะแก้ว
เดี๋ยวก็ลบหน้าแล้วแม่ จะกลัวอะไรยังไง
คลิปนี้ก็ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ฝากไว้สักนิดแล้วกันนะครับ ไว้แชร์ subscribe แล้วนะครับสวัสดีครับ